พี่น้องจ๋า แม่ได้ถามแม่ต่อยมาเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ แล้วแม่สิมาเก็บอัน ผักฟันสิงโตเด้อจ้ะ นี่ แล้วแม่สิเอาแต่อันโอ้ยปักปักปัก สิเอาอันอ่อนๆมันเนาะจ้ะ แล้วแม่จังสิมาเก็บไปแกง นี่แม่สิเอาไปกินกับส้มตำโอ้ยมัน อยากปักแท้เนาะฮะ งามงามพี่น้องจ้ามึงดู นี่เสร็จไปกินกับส้มตำดินี่ แม่ต่อยว่ากินดิบมันแสบๆมันจะออกขมๆนิดๆมันปะ ออกมาแล้วหิว ก็ไปกินได้นี่ สิหาเอายอดอ่อนๆมันนะ เนี่ย ดอกกำลังดอกก็มีนี่ดอกมันนี่ นี่ดอกมันนี่ กินได้บ่ ดอกมันก็กินได้บ่ กำลังงามเลยงามเลยพี่น้องจ้า นี่มันนี่ แม่นเบิดเลยนี่ แม่ได้ถามมาเรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่ เอ้าอันนี้คืออหย่างนี่บ่ฮู้ บ่อันใดบ่แน่ใจนะแม่ก็สิบ่เก็บ เพราะว่า เนี่ยค่ะ งามบ่พี่น้องจ้า แล้วสิเก็บไปบ่หลายดอกเดี๋ยวแม่สิมาเก็บใหม่ เดี๋ยวสิโทรหาน้องเพิ่น โทรหาน้องให้เพิ่นมาเก็บอันไปแกงให้กินนะ เพิ่นแกงเป็นแกงขี้เหล็กเลยแม่นบ่ เนี่ยมองในแห้งงามค่ะพี่น้องจ้ะเนี่ย งามงาม มันดอกเห็นมันเนี่ยนี่ดอกมัน อัน เดี๋ยวได้ไปแล้วเดี๋ยว สิไปกินก็ส้มตำ สรรพคุณเยอะแยะเพิ่นบ่ะ ผู้เพิ่นหูเนาะจ้ะเนาะ แม่สิเอาไปแช่น้ำ ข้างๆเฮือนนางแม่เลยนี่ เด้อแม่ต่อย กินกันนางแมวเด้อ นี่ ตุดเอาได้นี่ ตุดก็คือดึงอะค่ะ เอาปันเขาบ่หูนะตุดก็คือดึงละค่ะ พี่น้องจ้าเบิ่งดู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 นี่ งามงาม แม่ก็สิเอาตั้งแต่ยอดอ่อนๆมันละค่ะ ได้กินก็ส้มตำเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นว่าแซ่บ ก็สิบ่ให้เพิ่นตัวนะ <laughs> นะคะ ไปค่ะไปกินส้มตำกันเลยจ้า ได้ยินปะคะเสียงโคก เสียงขูดโคกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนางแมว Channel อีกแล้วค่ะ ค่ำๆ ฮ้อนฮ้อน ได้ค่ะ วันนี้มาอย่างวัดตินะมานำเสนอ ผักฟันสิงโตจ้ะ เพิ่นว่ากินสดแซ่บเนาะนางแมวสิลองเบิ่งครั้งแรกนะจ๊ะครั้งแรก ครั้งแรกแล้วก็กินกับส้มตำนะคะตำม่วนตำมัวส่วนคือเก่าแล้วค่ะจ้ะ ผักพริกหวาน อันสะระแหน่นะจ๊ะแล้วก็ส้มตำ จ้ะมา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  คำแรก จะกินกับส้มตำ น่าจะเพิ่นว่ามันแซ่บไหมมันจะออกขมๆมาจ้ะน้องแม่มากินขมอยู่เนาะจ้ะ ขม ขมบ่แห้งขมนิดหน่อย หยอดอ่อนนั่น หยอดอ่อนๆนะจ๊ะ มันก็ขมนิดๆไม่ได้ขมหลาย ครั้งแรกที่น้ำมันกินเลยเนี่ย แต่ก็แซ่บแซ่บอยู่ มันเป็นยังไงดอกบืดบาดบืดบาดอยู่กล่องน้ำแม่ไหม แย่พิษแย่ถือป่ะ มันไม่ได้กินกุ้งแช่น้ำปลานานเลยเนี่ยอยากอยู่คืออยากไหม มาเด้อค่ะมาเด้อ จักเอิญมาทั้งอย่างมาหู หิวไหม ลวกจิ้มน้ำพริกก็สิแซ่บ ในความคิดนะแมวนะ กับปนกับหยังสินะมันคล้ายๆผักกาดหินเนาะ มันเหนื่อยนักแม่ชุกหมกเนาะ แห้งกว่าชุกหมูไหม เอาน้ำอยู่ใส่ละ เอาน้ำไปโอ้ยมันนี่ฮ้อนแห้งไปน้องจ้ะ32 องศาว่าซ่านว่ะ น่าจะแต่ก็ เฮ็ดจังไดได้เนาะพี่น้องซุมมื้อซัมเมอร์ซัมเมอร์ แซ่บ แซ่บนะ ปุ่มเท่าละ3 ใบว่ะ4 ใบ 3 ใบ 4 ใบ พอดีอ่อนๆเนาะมันอ่อนๆน้องแม่เลือกเอาเนาะ เลือกเอายอดอ่อนๆมันไหม ดูหวานดูหวานนะ มาข้าวแจม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะแต่งตัวไปเรียบร้อย มันห่อน มาเด้อค่ะคุณแม่ แซ่บ แซ่บเลย หวาน หวานกรอบ เทศ ตำจนมุน มื้ออื่นนางแมวสิแกงอ่อม ต่อ หันให้เขา เปลี่ยนมุมน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า เขาย่าง นั่งขวางทางเขา เขาว่า อิ่มได้บัดนี้ กินไม่เบิดเนาะเหลือน้อยเดียวเอง นางแมวขูดแครอทใส่นำ มะฮุงมันแพงเนาะ เบิดแล้วพี่น้องจ้าเหลือแต่พริกบัดนี้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เบิดแล้ว อิ่มพอดี พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายรักและคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย